บอมถามถึงเรื่องข่าวเนาะมันเรื่องปฏิทินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คิดว่าเราหลุดโผไปอะไรเงี้ยใช่เป็นเราไหมเป็นเราไหม
พระเอกหลุดโผ
เอาจริงๆนะผมช่วงนี้ถ่ายละคร7
เออ
วัน
จ้ะ
แล้วไม่ค่อยเข้าโซเชียลด้วยแทบไม่ดูเรื่องอะไรเลยข่าวสารอะไรเนี่ย
เออ อืม
ก็ยังไม่ได้ทราบยังไม่ได้ไปถามเมื่อกี้เพิ่งได้ยินพี่ๆพูดก็เดี๋ยวคงไปถามแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรช่วงนี้คือแบบ ละครเยอะจริงๆก็ ซีเรียสเรื่องละครมากกว่าด้วยซ้ำไปครับ
มีเรื่องอะไรบ้างพูดสิ
ครับก็อย่างช่วงนี้ก็ถ่ายมีเรื่องนี้นะครับพฤษภาสันวารักแท้แค่เกิดก่อนแล้วก็เรื่องบาปอยุติธรรมนะครับเรื่องนั้นก็เหมือนกับเพิ่งเปิดกล้องได้ประมาณ30 คิวเรื่องนี้ก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานก็ทำให้คิวแบบว่าตอนนี้กำลังแบบโอ้สรวนเลยครับ
ซึ่งไอ้เรื่องปฏิทินเนี่ยจริงๆมันยังไม่มีคิวยังไม่มีอะไรใช่ไหม
จริงๆผมก็ยังไม่ค่อยได้ทราบข่าวสักเท่าไหร่เลยจริงๆใครที่ติดตามผมก็จะรู้ว่าช่วงนี้ผมแบบว่าค่อนข้างแบบ away จากโซเชียลแล้วเพราะว่าผมต้องตั้งสติในการทำงานเยอะมากเรื่องนั้นก็ยากเรื่องนี้ก็ยากก็เลยทำให้แบบ ครับไม่ค่อยได้ตามข่าวสักเท่าไหร่ครับ
แต่
ชาวเน็ตเดาไปว่าเป็นเรา
ถ้ามันกลายเป็นเรื่องจริงเราจะเสีย self ไหมครับพ่อ
อะไรนะครับสวัสดีครับ
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงสมมติว่าไม่มีบอมจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามันเป็นเรื่องจริง
ถ้าเกิดเป็นผมจริงๆ ผมก็แล้วแต่ผู้ใหญ่แหละเอาจริงๆผมไม่ค่อยซีเรียสอะไรเพราะว่าผมก็จะพูดเสมออย่างเรื่องไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่แบบว่าผู้ใหญ่บอกเลยครับ
อืม
เรา
ไม่แอบน้อยใจไหม
รับได้
ก็ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่มองว่าแบบว่าเรื่องนี้อะไรก็ตามไม่ให้ถ่ายผมก็รู้สึกแบบก็โอเคอะ
เออ
อย่างเรื่องละครเรื่องนี้เขาก็บอกว่าเรื่องนี้เหมาะกับผม ผมก็โอเคเลือกมาเล่นเลยครับ
หรือเรามองว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นๆ
อ่าทีละคนครับผม
เรามองว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นๆเข้ามาแบบว่ามีผลงานบ้างไหมครับ
ผมยังไม่ได้คิดถึงอะไรตรงนั้นเลยครับพี่
อย่างแต่เรื่องสัญญาเรื่องความสัมพันธ์กับช่องอะไรมันยังไปได้สวยงามอยู่ใช่ไหมครับ
เรื่องสัญญาผมจึงจำไม่ได้ซ้ำไปเหลืออีกกี่ปีผมจำไม่ได้เนี่ย <laughs> แต่ก็น่าจะเหลือพอประมาณแหละเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดใกล้ๆหมดเขาคงเรียกผมเข้าไปคุยอะไรเงี้ยครับ
แต่บอมก็ยังรู้สึกว่าผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสบอมเรื่อยๆใช่ไหมกับ
ฮะ ใช่อย่างละครที่มีตอนนี้หรือว่างานพิธีกรที่ล่าสุดก็เพิ่งได้รับมาก็ช่วงนี้ก็งานค่อนข้างแบบว่าตึงมืออยู่เหมือนกันครับ
เออไม่รู้สึกเฟลเนาะที่แบบว่าข่าวมันมาแบบนี้แล้วคนคิดว่าเป็นเรา
ไม่รู้สึกนะครับผมไม่รู้สึกอะไรอย่างนั้นเลยครับ
เออจริงๆมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไหมสำหรับความคิดบอมเรื่องปฏิทินเรื่องอะไร
ครับ อย่างที่ผมพูดว่าจริงๆแล้วผมค่อนข้างซีเรียสเรื่องของละครมากกว่าเรื่อง ปฏิทินคือผมก็ยังไม่ได้ทราบแล้วก็ ต่อให้จะเป็นจริงหรือไม่จริงผมรู้สึกว่า ผมขอละครที่ดีดีกว่า
อืม
ครับ
เพราะที่ผ่านมาเราก็พัฒนาเรื่องนี้มาโดยตลอด
ใช่เป็นสิ่งที่ผมแบบว่าอยากกับทำให้ได้ดีๆเนาะอย่างต้นปีเรื่องของทุ่งเสน่หา on air ไปหลายคนก็แบบว่าชื่นชอบอย่างเงี้ยทำให้ผมรู้สึกแบบเฮ้ยไฟในตัวมันแบบมันแรงขึ้นแล้วก็อยากจะรับเรื่องที่แบบว่ามีบทบาทที่เปลี่ยนไปแล้วคนดูชื่นชอบเพิ่มเติมด้วยครับ
อ่า แต่มันไม่ทำให้แบบว่าเส้นทางวงการบันเทิงบอมดูท้อดูอะไรใช่ไหมหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออ
แค่นี้มันไม่ท้อแล้วครับพี่ <laughs> ครับ
สู้ไหวอยู่
ครับใช้คันนี้สบายมากครับ
เออเออเดี๋ยวเรารอดูปลายปีดูว่าจะมีไหมเนาะ
ครับรุ้นเหมือนกันฮะ
<laughs> โอเคขอบคุณ
ขอบพระคุณ